คือจีนมีแผนการว่าถ้าจีนจะเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาจะต้องครอบครองมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกให้ได้ แผนการในอนาคตเขาคือสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน6ลำเพื่อ ที่จะนำตัวเองออกสู่ทะเลกว้างออกสู่มหาสมุทรแล้วครอบครองน่านฟ้าน่านน้ำมหาสมุทร2มหาสมุทรนี้ให้ได้ ในแผนการของจีนเนี่ยการที่ออกทะเลไปทางฝั่งพม่าเนี่ยหรือฝั่งปากีสถานท่าเรือกัวดาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ จีนวางแผนไว้นานแล้วจะสังเกตได้ว่าจีนมีเขื่อนทั้งหมด 11 เขื่อนอยู่เหนือแม่น้ำโขงฉะนั้นการปล่อยน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็สามารถเดินเรือได้ตลอดทั้งปีตัวนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่จีนได้วางแผนว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับสหรัฐได้ เพราะนั้นการรบจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจมันก็อยู่ที่ช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกาเนี่ยจะต้องโดนปิดนะฮะโดยประเทศสหรัฐจีนจะต้องมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งจีนจะต้องขาดแคลนทุกสิ่งนะครับสิ่งที่จีนขาดไม่ได้ที่สุดก็คือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ เราพูดถึงอ่าวไทยเนี่ยเพราะเหตุผลก็คือว่า ท่านคิดไหมฮะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถ้ามีคนมาปิดอ่าวไทยเนี่ยประเทศไทยจะทำอย่างไรเกือบทั้งหมดเรานำเข้าผ่านช่องแคบมะละกา ดังนั้นสิ่งที่เราประเทศไทยจะต้องเจอก็คือว่าเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าการลุกลานของจีน ใน อนาคตอันใกล้ แม้กระทั่งสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่คิดหรือครับว่าเขาจะปิดอ่าวไทย คราวนี้เราก็มาดูความสำคัญนิดนึงว่าทำไมอ่าวไทยถึงมีความสำคัญ กับจีนนะฮะว่าเหตุผลคือแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงทั้งสายนี้ดูภาพแล้วจะเห็นว่ามี น้ำไหลมาจากที่ราบสูงทิเบตจนถึงที่อ่าวไทยเนี่ย มันผ่านอันหนึ่งครับที่เรียกว่า พนมเปญแล้วก็มาลง ทะเลที่ โฮจิมินห์นะครับที่ประเทศเวียดนามคราวนี้จีนต้องการอะไร จีนต้องการใช้แม่น้ำโขงในการขนส่งยุทธปัจจัยต่างๆจากจีนลงมาที่อ่าวไทยเขาก็เลยจัดสร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าคลองฟูนันเดโชครับที่สร้างมา2 วันละเพิ่งเปิดได้อาทิตย์หนึ่ง ก็คือบริเวณที่เรียกว่าท่าเรือกำปงโสงเก่าแล้วก็ท่าเรือเลียมนะฮะซึ่งมีท่าเรือของจีนอยู่ที่นั่นนะฮะ อันนี้คือแผนที่ที่เรียกว่าแผนที่ทับซ้อน MOU 44 ไทยกัมพูชาที่ท่านเห็นนะครับ อันนี้คือเมืองดาราสาครอันนี้ผมเคยพูดในคลิปนานละว่าดาราสาครนี่เป็นการลงทุนของจีนนะครับเป็นเมืองคล้ายๆเมืองEntertainment Complex นะฮะของจีนเดี๋ยวช้าลงนิดหนึ่งดาราสาครเนี่ยครับ มีสิ่งที่เรียกว่าสนามบินยักษ์ครับที่สามารถใช้เครื่องบินทหารขนาดใหญ่ลงได้ อันนี้เป็นเมืองท่าที่จีนสร้างขึ้นมาใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับเป็นแผนการแต่ว่าเป็นแผนการที่รับสัมปทานจากกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับครานั้นการรบจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจมันก็อยู่ที่ช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกาเนี่ยจะต้องโดนปิดนะฮะโดยประเทศสหรัฐแล้วก็จีนจะต้องมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับการขนส่ง สินค้าต่างๆนะฮะ 70% ผ่านช่องแคบมะละกาฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า จีนจะต้องขาดแคลนทุกสิ่งนะครับแต่ที่สิ่งที่จีนขาดไม่ได้ที่สุดก็คือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ตอนนี้ทุกวันนี้น้ำมันและแก๊สธรรมชาติของจีนเนี่ย ใช้ประมาณ15ล้านบาร์เรลต่อวันเนาะจริงๆมันมีการนำเข้าอยู่ประมาณ 70% นะฮะ 70% จากต่างประเทศผลิตเอง 30% 30% เขาผลิตเองเนี่ยมันไม่พอใช้อยู่แล้วฉะนั้นไอ้ 70% ถ้าขาดไปเนี่ยก็หมายความว่าประเทศจะล่มสลายฉะนั้นเขาก็เลยวางแผนที่เรียกว่า BRI ขึ้นมานะครับ แผน BRI ตรงนี้มันเป็นแผนอะไรครับมันเป็นแผนการเชื่อมเกาะของโลกครับเกาะของโลกก็คือเกาะยูเรเซียเนี่ยจะมีการเชื่อมกัน ทุกทิศทุกทางนะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า น้ำมันและแก๊สเป็นอันดับหนึ่งเราจะมองเห็นเส้นทางนะครับว่ามันเชื่อมกับ สหภาพโซเวียตเดิมนะฮะก็คือมีรวมเอเชียกลางด้วยนะฮะแล้วมียุโรปนะฮะ แล้วก็มีเส้นทางที่เรียกว่าเส้นทางไปตุรกี แล้วไปปากีสถานและกวาดาแล้วก็มาที่พม่าและประเทศไทย คราวนี้เราสิ่งที่เราอยากจะให้โฟกัสให้ชัดๆนิดหนึ่งคือว่า ในแผนการของจีนเนี่ยการที่ออกทะเลไปทางฝั่งพม่าเนี่ยหรือฝั่งปากีสถานท่าเรือกวาดาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ จีนวางแผนไว้นานแล้วนะฮะแล้วจะต้องสำเร็จภายใน10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็คิดว่าน่า จะเป็นไปได้ที่เขาทำสำเร็จในแผนนะฮะแต่สิ่งที่เขาทำไม่สำเร็จแน่ๆคือแผนการที่จะลงมาในอ่าวไทย เพราะประเทศไทยขัดขวางแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับมันสังเกตดูรถไฟที่เราสร้างกับจีนเนี่ย สร้างมา10 ปีแล้วได้3 กิโลนะฮะ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะสร้างถึงโคราชเสร็จไปในปี 2571นะฮะส่วนหนองคายโคราชนี่ก็อีกสัก20 ปีก็รู้ไม่รู้เพราะไม่มีแผนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะที่จะเสร็จ อาจารย์ไพศาลเคยคุยกับผมว่า มันจะเป็น รถไฟฟันหลอไปตลอดกาลเพราะว่ามันจะไม่มีทางสำเร็จเพราะว่าสหรัฐไม่ให้สร้างนะครับฉะนั้นการที่เขาไม่สามารถสร้างทางรถไฟตรงนี้ได้เนี่ย เขาอาจจะเปลี่ยนแผนไปทำก็คือใช้แม่น้ำโขงในการขนส่งนะครับแล้วก็ใช้ท่าเรือที่ สีหนุวิลกำปงสูงเริมเนี่ยแหละครับแล้วก็ใช้ท่าเรือที่ท่าเรือเรียมเป็นหลักในการขนส่งนะครับโดยใช้แม่น้ำโขงที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นี่คือแผนการของจีนที่เรามองว่าจีนได้วางแผนไว้ หลายสิบปีแล้วครับว่าจะต้องมีการเชื่อมเกาะโลกทั้งเกาะให้เข้าหากันนะครับ นี่ครับเส้นทางที่บอกก็คือคุนหมิง กรุงเทพคุนมั่นกงลู่นะฮะซึ่งเป็น แผนการที่จีนวางไว้20 ปีเหมือนกัน นี่ผ่านมา10 กว่าปีละมันยังไม่ไปไหนเลยนะฮะเขาก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับว่ามันจะสำเร็จเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ ได้ให้ความร่วมมือเขานะครับ อันนี้คือ Southern Seaboard ที่ผมคิดว่าทุกท่านอาจจะ คิดว่าประเทศไทยเราแผนการที่มีนโยบายของรัฐบาลไทยเนี่ย อาจจะสามารถทำได้ สำเร็จในช่วง รัฐบาลแพทองธารหรือเปล่าเพราะว่าเหตุผลก็คือมันขึ้นอยู่กับแลนด์บริดจ์ครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท่าเรือชุมพร แล้วก็ท่าเรือระนองจะต้องเกิดขึ้นนะฮะภายในรัฐบาลนี้แล้วก็มีแผนที่จะทำ Southern Seaboard ให้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางแผนการของรัฐบาลไทยแหละครับว่า จะสามารถทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จไหมซึ่งล่าสุดนี้ก็ใช้เงิน1ล้านล้านบาทเนาะในการวางโครงการ Southern Seaboard เนี่ยครับและอีกอย่างที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นนี่คือว่าแม่น้ำโขงเนี่ย มันเป็นแม่น้ำที่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่เนาะจะสังเกตได้ว่าจีนมีเขื่อนทั้งหมด11เขื่อนอยู่เหนือแม่น้ำโขง ในช่วงของที่ราบสูงทิเบตลงมานะเพราะว่าเหตุผลก็คือ น้ำทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากที่ราบสูงทิเบตแล้วก็จะมาลงมาที่ แถวที่ราบสูงยูนานเนาะซึ่งที่ราบสูงยูนานก็จะมีช่องเขาเยอะในการที่จะกั้นน้ำต่างๆให้เก็บกักไว้ในเทือกเขาเนาะ เขาก็จะผลิตไฟฟ้ามาใช้ในมณฑลยูนานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะสามารถควบคุมกระแสน้ำในแม่น้ำโขงได้ตลอดปีโดยใช้เขื่อน11เขื่อนนี่แหละฉะนั้นการปล่อยน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็สามารถเดินเรือได้ตลอดทั้งปีนะฮะฉะนั้นการส่งเรือ ยุทธศาสตร์หรือว่าเรือขนส่งสินค้าต่างๆนะจาก เมืองซือเหมานะฮะเมืองซือเหมานี่เป็นเมืองหลักเมืองแรกที่สุดของท่าเรือที่ขนส่งสินค้าในประเทศจีนแล้วมาที่ท่าเรือจิงหง แล้วมาที่ท่าเรือมอมในลาวแล้วก็มาที่ท่าเรือเชียงแสน ท่าเรือเชียงของนะฮะแล้วก็ออกมาถึงพนมเปญได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่จีนได้วางแผนว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับสหรัฐได้ นะฮะในอ่าวไทยนะ เราพูดถึงอ่าวไทยเนี่ยเพราะเหตุผลก็คือว่า ท่านคิดไหมฮะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้ามีคนมาปิดอ่าวไทยเนี่ยประเทศไทยจะทำอย่างไรประเทศไทยเราใช้น้ำมันประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวันเนาะเราผลิตได้ 200,000 เรานำเข้า 800,000 800,000 ที่ว่าเนี่ย เกือบทั้งหมดเรานำเข้าผ่านช่องแคบมะละกา แล้วก็เข้ามาที่มาบตาพุดนะฮะเราไม่เคยใช้ ทะเลอันดามันในการขนส่งสินค้าเลย น้อยมากนะฮะ สิ่งที่รัฐบาลไทยพลาดไปตลอดกาลนานก็คือว่าทะเลอันดามันเป็นทะเลที่มีความสำคัญและเป็นทะเลทองคำของไทยนะครับแต่ว่าเราไม่เคยใช้เลย ผมอยากให้มองตรงนี้ครับว่า Southern Seaboard เนี่ย สามารถใช้ ความ ดีของทะเลอันดามันได้เพราะเราสามารถสร้างโรงกลั่นน้ำมันสามารถทำสต็อกน้ำมันสามารถที่จะขนส่งสินค้าต่างๆจากจีนลงมาที่นี่แล้วก็ส่งไปแอฟริกาส่งไปยุโรปได้เลยถ้าเราสามารถพัฒนาเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองที่เชื่อมโยงระหว่าง มหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกเราก็จะเป็นประเทศที่มี มูลค่าทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกนะครับเพราะเหตุผลคือประชากรสองฝั่งโลกเนี่ย ผ่านที่แลนด์บริดจ์เรานะฮะผ่านที่ประเทศไทยเราแล้วก็เราก็สามารถจะเสริมสร้าง อุตสาหกรรมภายในของเราให้ เชื่อมโยงกับโลกโดยเฉพาะจีนและอินเดียเนี่ย เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการค้าขายระหว่างจีนและอินเดียเป็นพันปีก่อนเนี่ย ก็อาศัยแลนด์บริดจ์เนี่ยครับเป็นตัวเชื่อมในการที่จะขนส่งสินค้าข้ามไปข้ามมาสองฝั่งทะเลสองฝั่งมหาสมุทร น่าเสียดายที่แผนตัวนี้ ไม่ได้คิดมาก่อนล่วงหน้าเมื่อ50ปีที่แล้วถ้าคิดมาก่อน50ปีที่แล้วตอนนี้เราอาจจะเป็นประเทศที่มั่งคั่งที่สุดในอาเซียนก็ได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มคิดตอนนี้เราอาจจะได้สิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์2มหาสมุทร โดยที่ยุทธศาสตร์ตัวนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้น มานานแล้วนะครับในแผนการของจีน คือจีนมีแผนการว่าถ้าจีนจะเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาจะต้องครอบครองมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกให้ได้ สิ่งที่เขาเป็นโครงการก็คือโครงการบูนาวี คือกองทัพเรือจีนเนี่ยไม่เคยออกนอกประเทศเลยนะฮะ ดูแลชายฝั่งมาหลายสิบปีนะครับแผนการในอนาคตเขาคือสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน6ลำเพื่อ ที่จะนำตัวเองออกสู่ทะเลกว้างออกสู่มหาสมุทรแล้วครอบครองน่านฟ้าน่านน้ำมหาสมุทรสองมหาสมุทรนี้ให้ได้ ฉะนั้นมหาสมุทรอินเดียก็เลยเป็นสิ่งที่เขาจะต้องมาครอบครอง โดยเขาทำแผนการสร้อยไข่มุกซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามีแผนการสร้อยไข่มุกในการครอบครองมหาสมุทรอินเดีย นะซึ่งผมไม่ได้คิดว่าจีน เป็นคนที่คิดเล็กนะครับเขาคิดใหญ่เขาจะเป็นเจ้าโลกเป็นมหาอำนาจของโลกแน่นอนดังนั้นสิ่งที่เราประเทศไทยจะต้องเจอก็คือว่าเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าการลุกลานของจีน ใน อนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นการค้าเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรมนะฮะผู้คนที่อพยพมาแม้กระทั่งสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่คิดหรือครับว่าเขาจะปิดอ่าวไทย อ่าวไทยเป็นอะไรที่เป็นยุทธศาสตร์ สำคัญ เพราะว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ย เขาสามารถใช้แลนบริดจ์ในการขนส่งน้ำมันได้นะฮะสามารถจะใช้ท่าเรือเรียมที่เป็นฐานทัพ ในอนาคตเขาที่สำคัญได้ในการที่จะต่อสู้กับสหรัฐต่อสู้กับ อีกขั้วหนึ่งได้นะครับ ก็หมดเวลาพอดีครับ ใช้เวลาดีมากครับ ขอบพระคุณครับ มีคำถามเดี๋ยวมี session ต่อไปนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจเรื่อง geopolitics แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศเนี่ย ติดตามผมได้ครับ DB ซัวเถา เรามีคลิปมากมายเกี่ยวกับ DB เกี่ยวกับ geopolitics ครับ หวังว่าทุกท่านคงจะพอมี ไอเดียในการที่จะทำธุรกิจต่อไปกับจีนนะครับ ผมเป็นช่องที่โปรจีนก็เปิดเผยครับว่า คือไม่ได้เชียร์จีน ไม่ได้เชียร์ไทย ไม่ได้เชียร์สหรัฐ เราให้ความจริงกับท่านนะฮะ แต่ว่าเราเป็นคนไทยเราต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ